Good morning ค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
โซเฟอร์นะคะ
Good morning.
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป Yosemite มาดูกันค่ะ 2 ชั่วโมงนะคะ จากโรงแรมที่เราอยู่ ดูว่าเส้นทางคือ 2 เลน เลนไปและเลนกลับแค่นั้น 2 ชั่วโมงในการเดินทางค่ะ ให้ดูวิวระหว่างทางนะคะทุกคน ที่นี่คือ California นะคะ แห้งแล้งมาก มีแต่แบบทะเลทราย ต้นไม้มีน้อย ต้นไม้ก็ถูกแบบว่าไฟป่าเผาหมดเลย แห้งมากค่ะ แห้งแล้งมากๆ
ระหว่างทางนี้ก็ขอเล่าเรื่องแล้วก็บอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะตัดสินใจมาที่อุทยานแห่งชาติตรงนี้นะ ใครที่กำลังวางแผนจะมาเที่ยวนะคะ ให้เข้าเช็คในเว็บไซต์ของอุทยานก่อนนะคะ ดูว่าเขาเนี่ย เปิดให้จองหรือเปล่า หรือให้ซื้อตั๋วเรื่องล่วงหน้า หรือว่าเขาปิดอุทยานหรือเปล่า เพราะว่า ถ้าไปในช่วงที่เป็นหน้าแล้งอะค่ะ มันจะมีไฟป่าเยอะ เขาอาจจะปิดได้นะคะ แล้วก็ยังเป็นช่วงโควิด เขาจะจำกัดคนเข้าออกค่ะ อย่างในกรณีของเราอะเราจองล่วงหน้า คือรอให้เว็บไซต์เขาเปิดให้จองค่ะ อย่างน้อยก็คือ 7 วันก่อนเดินทางมานะคะ พยายามจองให้ได้ เสร็จแล้วเราก็มาจ่าย ค่าตั๋ว ตรงบูธทางเข้าอะค่ะ เขาก็มีให้สำหรับคนที่จองไม่ทันนะคะ แต่รู้สึกว่าจะเปิดให้เข้าเฉพาะช่วงเช้า 6 โมงเช้าค่ะ
โอ้โห ร้อยโค้งพันโค้ง
เหมือนกำลังขึ้นเขาไปแม่ฮ่องสอนเลยค่ะทุกคน
ต้นไม้ตายหมดเลย โดนไฟป่าเผา ไหม้หมดเลย
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วทางเข้า Yosemite
ค่าเข้านะคะ รถธรรมดานะ 35 เหรียญ มอเตอร์ไซค์ 30 เหรียญ ส่วนบุคคลปั่นจักรยานหรือเดินเข้ามา 20 เหรียญนะคะ
ราคานี้เข้าได้ 3 วันนะคะ
มีราคาต่อปีด้วยนะ ทั้งปี 70 เหรียญนะคะ
I'm going over here.
Lifetime Free Pass
Retired Navy.
ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะหลงนะคะ ตามระหว่างทางเนี่ยเขาจะมีป้ายบอกทุกจุดเลยค่ะ ไปง่ายมาก หรือถ้าใครจะเข้าเว็บไซต์แล้วก็ดาวน์โหลด แผนที่ไว้ก็ดีนะคะ แต่ว่าเขาก็มีแผนที่แจกให้นะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัว ส่วนสัญญาณโทรศัพท์ก็ขึ้นอยู่กับว่าใช้เครือข่ายของอะไรนะคะ ของเราใช้ T-Mobile ค่ะ ก็ส่วนมากก็คือจะมีสัญญาณโทรศัพท์นะคะ แต่ก็ขาดหายเป็นบางช่วงนะคะ
It's a really nice temperature right now outside. 69 degrees.
อันนี้คือแผนที่นะคะ ของอุทยานแห่งชาติโยเซมิตี้นะคะ อ๋อ กว้างมาก
Does.
ทุกคนตอนนี้เพิ่ง9โมงเช้านะคะ9โมงเช้า อากาศคือแบบว่าเหมือนเที่ยงวันเลยค่ะ ร้อนนะคะ ร้อนมากข้างนอก แดดเปรี้ยงเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 10โมงกับอีก5นาทีนะ ตอนนี้เราจอดรถอยู่ที่
Yosemite Village นะคะ
เห็นจากข้างหลังไหมสวยมากทุกคนแค่นี้นะ ก็สวยแล้ว คิดดูว่าถ้าเราเดิน hiking เดินป่าเข้าไปข้างในอีกจะสวยขนาดไหน
ใครที่กำลังวางแผนมาไม่ต้องห่วงนะคะ สะดวกสบายมากค่ะ มีที่จอดรถเยอะ แล้วก็รถไม่วุ่นวายนะคะ เราจะขับรถเที่ยวเองรอบๆก็ได้ นั่งรถบัสไปรอบๆก็ได้ หรือว่าเช่าจักรยานนะคะ หรือว่าเดินเทรลก็ได้นะคะทุกคน ใครที่คิดว่าตัวเองโอ๊ยแก่แล้วเดินไม่ไหวปวดเข่าโน่นนั่นนี่นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ สะดวกสบายมากค่ะ ขับรถส่วนตัวนะคะ แล้วก็ไปจอดตามแต่ละจุดได้เลยค่ะทุกคน คือเราสองคนตัดสินใจที่จะเดินป่า แต่ถ้าเหนื่อยก็คือขึ้นรถบัสนะคะ เราเลือกไปที่จุดสวยๆ และเดินเทรลสะดวก เลือกไปจุดที่ไม่อันตรายนะคะ ต้องระวังหมีค่ะ หมีเยอะมากทุกคน เราไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะค่ะ เราเดินออกจากตรง Village Parking มานิดเดียวค่ะ แล้วก็เจอวิวตรงนี้เลยสวยมากค่ะทุกคน
ทุกคนตรงนี้เป็นแผนที่นะคะสำหรับรถบัส
Hey, they got bike rentals
Yeah.
here at the lodge.
ทุกคนตอนนี้เราเลือกที่จะขึ้นรถบัสนะคะ ตอนนี้เรามารอรถบัส
เราจะขึ้นรถบัสนะคะ จากตรงนี้แล้วไปลงที่จุดแรกก็คือน้ำตกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินเทรลเข้าไปข้างในค่ะ ตรงนี้คือ Visitor Center นะคะ
โอเค เรามาให้ข้อมูลกันนิดนึง ตรงนี้ที่นี่ชื่อว่า Yosemite National Park หรืออุทยานแห่งชาติ Yosemite นะคะ เป็นอุทยานใหญ่มาก พื้นที่ทั้งหมดของอุทยานเนี่ย ประมาณ 3,000 ตารางกิโลเมตร ก็น่าจะประมาณ1.7 ล้าน 8 ไร่นะคะ คือจะให้เดินให้ทั่วทั้งหมดเนี่ย คงใช้เวลาประมาณ 7 วันแหละ ต้องตั้งแคมป์ถึงจะเก็บหมดทุกจุดนะคะ ทุกคนดูค่ะ ให้ดู อันนี้เป็นระหว่างทางเดินที่จะไปน้ำตกนะคะ ตรงนี้คือทางไปนะคะ น้ำตก
I got a feeling no waterfall. No nam.
สุดยอด เดินเข้ามาประมาณ 5 นาทีได้แหละ แต่ไม่มีน้ำนะคะ แห้งแล้งมาก ทุกคนที่นี่คือ Yosemite Waterfall ไม่มีน้ำนะคะ No water เรามาถึงแล้วแต่เราไม่ได้พิชิตยอดเขานะคะ เรามาถึงแค่ข้างล่างน้ำตก มีคนกำลังปีนเขาอยู่นะคะ
Yeah, it was right there.
Yeah.
You see it?
ตรงนี้เคยมีน้ำ แต่น้ำหายไปไหนคะทุกคน ทำไมที่นี่มันแห้งแล้งเป็นแบบ ไม่มีน้ำเลย มีคนกำลังปีนเขาอยู่ มีใครเห็นบ้าง
ตอนนี้เราก็เดินออกจากน้ำตกมาแล้วนะคะทุกคน กำลังจะไปขึ้นรถบัสนะคะ
อันนี้คือ ที่จุดรับส่งรถบัสนะคะ Yosemite Falls หมายเลข 6 นะคะ ทุกคนจุดตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น El Capitan นะคะ เป็นจุด หมายเลข 9 นะ เราลงรถบัสมาจาก เบอร์ 9 ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้ว ตรงนี้คือวิวเลยค่ะ El Capitan นะคะ ดูรอบๆค่ะ สวยไหมทุกคน อากาศดีนะคะ ไม่ร้อนมากวันนี้
เดินกันต่อค่ะ เราอยากเห็นหมี เราเลยเดินตามแม่น้ำนะคะ เผื่อจะเจอหมีสักตัว2ตัวเนาะ จะเป็นความโชคดีหรือโชคร้ายของเราค่ะ ถ้าเจอหมีจริงๆเนี่ย จะวิ่งทันไหม
ไม่รู้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร แต่มันอยู่ใกล้ๆกับ El Capitan นะคะ
How are you?
I'm good. Yeah.
Can't even keep up with an old man here. See, this is what you got to watch out.
ทุกคนตรงนี้เขามีเตือนระวังเสือดาวด้วยนะคะ เอ้ยอยากเห็นเหมือนกันเนาะ แต่ว่าถ้าเห็นแล้วคือทำยังไงอะ วิ่งทันไหมอะ แล้วจะต้องหลบไปทางไหนอะ
It's a mirage.
ทำไม
There's really water there.
ถึงไม่มีน้ำ เดินมาเหนื่อยแทบตาย ไม่มีน้ำสักเม็ด
ทุกคนตรงนี้คือ Mirror Lake นะคะ ตามจริงแล้วตรงนี้มันจะต้องเป็นแบบว่า lake คือมันเป็นน้ำอะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันหน้าแห้งแล้ง ตรงที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ย มันจะต้องมีน้ำค่ะ แต่น้ำมันหายไปไหนมันไม่รู้นะคะ มันไม่มีอะไรเลย Mirror Lake มันสุดยอดมากค่ะทุกคน เสียดายตรงที่มันไม่มีน้ำเนาะ เรากำลังเดินลงไปนะคะ จากจุด 17 Mirror Lake
เรากำลังไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งรถบัสจะไม่ผ่าน เราต้องขับรถไปเองนะคะ จุดนี้ ทุกคนมันปังมากค่ะ ปังสุดๆไปเลย เหมือนเป็นแบบจุดรวมทุกอย่างอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
Oh, look, there's one.
Next station Mariposa Grove ค่ะ
Oh.
ปกติแล้วเขาจะให้จอดรถแล้วก็ขึ้นรถบัสของเขานะคะ
Wow, they are pretty damn big.
แล้วเขาจะพาทัวร์เข้ามาข้างในค่ะ
It's cool.
สิทธิ์ในการขับรถเข้ามาที่นี่ได้เฉพาะบุคคลที่ไม่สามารถเดินได้เจ็บป่วยหรือทุพพลภาพนะคะ ต้นไม้ใหญ่มากทุกคน ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ Grizzly Giant อยู่ในส่วนของ Mariposa Grove นะคะ ยังอยู่ในNational Park Yosemite นะคะ ไปดูกันค่ะ เขาบอกว่าต้นไม้ต้นนี้ ต้นใหญ่มาก หลายๆพันปีเลยนะคะ Giant Sequoia เลยนะคะ มาดูซิว่าจะใหญ่แค่ไหนนะคะทุกคน ไปกันค่ะ
Okay. A lot of them got struck by lightning. So when that happens, it's called a snag top due to loss of sapwood. So it stops growing. That's why it grows fat and out.
It go fat.
And lightning caused a big burn at the bottom too. That was not as impressive. This thing is crazy. Lightning made it to do that. That's interesting. I've never heard of such a thing.
มันใหญ่มากค่ะทุกคน ดู ต้นไม้ร้องไห้ It's bloody. ใหญ่มากค่ะทุกคน สุดยอด bye bye Yosemite กลับแล้วค่ะ กลับแล้วจริงๆ ออกแล้ว6โมงเย็น มาตั้งแต่ 10โมง 10โมงครึ่ง ถึง6โมงเย็นคิดดู สุดยอด
Woo-woo.
How was it?
It was good. Good time. I'm tired.
Yeah.
My legs hurt. <laughs> Lots of walking. Lots of hiking.
But we did it.
Yep, it was fun.
Check, check, checklist, bucket list.
Ching ching.
ปิดท้ายคลิปด้วยน้องกวางระหว่างทางกลับบ้านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ